ว้าว ดอกจันผา เพิ่งเห็นวันนี้ ดอกจันผา เนี่ยจันผาข้างรีสอร์ทพี่สาวเนี่ย จันผาสวยมากค่ะ จันผาและข้างล่างเป็น ดอกว่านสีส้มค่ะ ทั้งรีสอร์ทมีดอกว่านสีส้มอยู่กอเดียวนี้แหละค่ะ มันออกดอกเมื่อวันก่อนนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดอกว่านสีส้มค่ะ ปกติจะมีแต่สีขาวนะคะ ตอนนี้มีสีส้มค่ะ ดอกจันผาก็สวยมากเลยค่ะ นะ เป็นอะไรที่สวยมากเลย ดอกมันเป็นแบบเป็นยวงเป็นทลายเลยนะคะ สวยมากเหมือนงาช้างเลยนะ ย้อยลงมา งามแต๊ๆเลย ดอกสีดอกว่านสีส้ม ดอกจันผา ไม่รู้ดอกบานจะเป็นไงนะคะ งดงามมาก